ยายอ่ำนี่คืออยู่ฝั่งของโมนา
พี่ แหม่มจินตลา
ใช่ครับพี่แหม่มแล้วก็
คือไม่ถูกกัน
ยายแย้มเนี่ยมีลูกอยู่3คน
คือ
คนโตคือพี่โรมรัชตะนะครับคนที่
ตายไปแล้ว
ตายแล้วนะฮะโดนหมาบ้ากัดนะครับ
ที่ตายไปแล้วนี่คือเขาเพิ่มบทตัดตัวไปหรือว่า
ไม่เป็นบทจริงๆครับ
เอาไปบทจริง
หมาบ้ากัดเหรอ
เป็นบท หมาบ้ากัดแล้วก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้าตาย
สงสารน่ะ
แล้วก็ พี่โรมเนี่ยจะมาได้กับพี่โดนัทบ้านหลังนี้แล้วก็ออกมาเป็นยงยุทธ
ครับ เป็นเพื่อน
คนนี้ใช่ครับเป็นเพื่อนแล้วก็
เอาเป็น
ลูกคนที่สองเป็นพี่บอยพิษณุ
บอยพิษณุบอยนั่นเล่นเป็นพ่อนะไม่ได้เล่นเป็นลูก
ครับผม เล่นเป็นพ่อใช่เล่นเป็นพ่อผม
เอาพ่อคุณโอเค
ใช่ครับเล่นพ่อผมแล้วก็ได้กับพี่หญิงรัฐาครับผมแล้วก็
โพงาม
หญิงกระตามพวกงาม
โพงาม
ใช่ครับ
ก็ต้องหญิงสิจะเป็นแม่น้อยหรือไงฮะ
ลูกไม่น้อยฮะ
บอยต้องคู่กับหญิง
ครับ
พี่เต๋าเล่าเร็วๆหน่อยทำไมเรื่องมันยืดเยอะอย่างนี้
มันเยอะจริงๆแล้วก็โมนาได้ไม่ได้ใคร
เต๋าช่วยเล่ากระชับกระชับหน่อยลูกเอ้ย
โอ๊ย
ไม่โดนปันเพื่อน
ไม่โดน
โอ้ฟันเจ็บเหรอเจ็บเอาเล่าไม่ได้แล้วใครเล่าต่อแล้ว
ปันยื่นอีก โมนา
อาโปอาโป
อาโป
เล่าต่อ
โอ้ยอโปแม่ง
อ่ะ
รู้เรื่องไหม
น้ำฝนกุลนัทกับน็อต
ก็คือว่าพี่น้ำฝนที่เป็นบ้านของยายแย้มแต่งงานกับพี่น็อตเป็น
แต่งงานกันอีก
ใช่เป็นรักสามเศร้าครับ
เป็นรักษาเศร้ากับเบน
ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวมีคำถาม
ก็เป็นรักสามเศร้ากับพี่เบนซ์แต่ว่า
แอบไปได้กับเบนครั้งหนึ่งท้องออกมาค่ลอดเป็นโมนา
ใช เป็น
เป็นนี่ไง
พี่
อ๋อ
เป็นนี่ไง
ลืม
แล้วก็น็อตไปแต่งกับน้ำฝนคลอดมาเป็นใคร
ใช่ ก็ออกมาเป็นพี่แบงค์อาทิตย์ครับ
พี่แบงค์อาทิตย์ทำไมแบงค์อาทิตย์ไม่มา
ติดงาน
ไม่มาก็ทำให้เราต้องอธิบาย
ไม่มาแต่มาก็ไม่มีไมค์ให้พูดแล้วไม่ต้องมาดีแล้วมาเท่านี้ปวดหัว
โอเค
ครับ
ยังไงโดนัท
แล้วก็ พี่โดนัทกับพี่นอตครับก็ออกมาเป็นผม
เป็นคุณ
แล้วก็เป็นน้องสาวผมที่ชื่อว่าแพนครับ
อ๋อ
ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นพี่น้องกับพี่เพื่อนคณิน
อ๋อโอเค คนละพ่อกับเพื่อนค
ใช่
ค่ะ
ณินคำถามอยู่ตรงนี้ โอ้ย
คำถามถามว่า คำถามนี้นะคะจะแจกพัดลมแล้วก็
gift set จากซันไบ
ใช่คำถามถามว่า เต๋า นั้นเกิดจากการปฏิสนธิจากใครและใคร ตาม Family Tree ใครตอบได้จากนั้นนี้
ใช่ใครตอบผิดจะต้องทำการปฏิสนธิให้เราได้ดู
คุณคะรายการเราต้องไม่ปฏิสนธิค่ะ
ปฏิสนธิกับเครื่องดูดฝุ่นค่ะ
ใครอยากตอบจากในด้านนี้วิ่งขาหนีบขวิดมา
โอ๊ยนี่ก็คือคุณย่าของเต๋า
คุณต้องเปิดหมวกเพราะเห็นหน้าคุณไม่ชัดคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ต้องให้เขานะเพราะอีกนิดนึงเขาก็จะไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว
จ้าชื่ออะไรจ๊ะ พี่อ้อย
พี่อ้อยครับ
พี่อ้อยเป็นแฟนคลับของเตาค่ะ ของเตาค่ะพี่อ้อยเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ ชุมพรนะเป็นคนตายนั่น
คุณพ่อ ได้
ว่าเพื่อพี่อ้อย เฮ้วื้อวื้อวื้อ